สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวางเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะเกดมาอัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นตัว Nissan Note ใครเน้นประหยัดนะคะ เน้นพื้นที่นั่งโดยสารกว้างๆหรือพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะๆนะคะ เน้นขับคล่องตัวลองดูรุ่นนี้แบรนด์นี้ได้ค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว Nissan Note ค่ะ เป็นตัว 1.2 รุ่นตัว V และมาในรุ่นของตัวปี 2020 เกียร์ระบบออโต้ค่ะ ลูกค้าวันนี้นะโน้ตปี 20 ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญา เกดบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับตัวราคาโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ราคาหน้าป้าย 39,000 บาทไม่ต้องเอาไปค่ะ วันนี้ EP นี้ใครเจอเกตนะคะ เอาไปแค่ราคา 289,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ต่างจังหวัดเกตมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ และก็มีบริการจัดส่งให้กันอีกด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะอยากได้ Nissan Note นะคะ รถบ้านสภาพดีไมล์ 80,000 กว่ากิโลด้วยคุณพี่ขาสนใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกตได้ค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line @Official เนี่ย จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้านะคะ ของเกตเป็น Official ต้องมีตัวแอดด้วยนะคะพี่ๆค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านนอกของตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เบื้องต้นนะคะ ตัวนี้รถเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาใดๆค่ะ สีตัวรถนะคะ จะได้เป็นตัวสีดำสนิทแบบนี้ค่ะคุณพี่ขาไฟด้านหน้าได้เป็นตัวเลนลูกแก้วโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยดูทันสมัยเรียบหรูแต่มีความคมแน่นอนคุณพี่ขาเส้นสายลายสปอร์ตเยอะมากๆ เดี๋ยวน้องให้ดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร อย่างที่น้องแจ้งเลยว่าคันนี้ประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดราคา แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ย safe มากๆนะคันนี้ในส่วนของตัวศูนย์เขาเคลมมาอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ห้องเครื่องลูกค้าค่ะอาจจะมีฝุ่นบ้างนะ อันนี้คือรถเข้าใหม่เกดยังไม่ได้ล้างเลย แต่ลูกค้าเวลาดูรถเนี่ยดูรถก่อนล้างจะดีมากเดี๋ยวเรายังไม่ได้ลงแว็กเนาะยังไม่ได้สปาใดๆก็จะเห็นได้นะคะ ว่าห้องเครื่องของเกดเนี่ยไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวแต่อย่างใดค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ โครงสร้างรถยนต์นะคะ เดิมหมดเลยคานด้านหน้าก็ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุค่ะ สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบ ในส่วนของตัวแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจหมุดเพจก็เดิมจากโรงงานน็อตฝากระโปรงคันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีการไขไม่มีการแกะใดๆ ฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบ สภาพแผ่นกันความร้อนดูลูกค้าใหม่มากๆ คันนี้ใครได้ไปเก็บบอกเลยว่าต้องกรี๊ดราคาดีด้วยผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทขับรถปี 2020 เลยค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันต่อบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆนะคะ ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่เขารองรับนะคะ E20 ก็ใช้งานได้ ลูกค้าประหยัดมากๆนะคะ โครงสร้างภายในนะคะ ก็คือแบบแห้งๆกันแบบนี้เนาะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะสำหรับตัวล้อตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานไม่คดไม่ดุ้งมาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางค่ะตามนี้เลย เป็น 185/60 R15 ค่ะแม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งใดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวภายใน คันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีดำซึ่งระบบของเขาเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะลูกค้านะแล้วก็อันนี้เบื้องต้น clean เลยนะอันนี้คือก่อนสปานะจ๊ะแล้วก็ด้ามจับประตูซ้ายขวานะคะสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะสามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ค่ะหัวน็อตได้เข้าประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะไล่ขึ้นไปในส่วนตัวรอยเป็นอาร์คไข่ปลานะคะต่างๆเนี่ยคือเดิมโรงงานสภาพยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพแต่อย่างใดค่ะแล้วก็หัวน็อตเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะน็อตเนี่ยคันนี้นะไม่ขยับแบบรอบคันรถบ้านมือเดียวประวัติดีอย่างแน่นอนค่ะมาเรามาต่อในส่วนตัวภายในกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนรุ่นนี้นะคะจะได้เป็นตัวรุ่นกุญแจ keyless ค่ะแบบนี้กุญแจของเขานะคะจะเป็นตัวทรงแคปซูลเป็นตัวกุญแจ keyless รุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะคะปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งซ้ายมือตำแหน่งนี้ค่ะเหยียบเบรกให้มิดนะแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยโอ้โหดูจอทุกอย่างของเขาคุณพี่ขาร่องรอยการใช้งานนะคันนี้ถือว่าน้อยมากรุ่นนี้นะคะได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆโรงงานกันแบบนี้ค่ะนะคะสามารถเล่น AM FM MP3 ได้ค่ะด้านล่างในส่วนตัวโหมดแอร์นะคะรุ่นนี้จะได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลอุณหภูมิกันแบบนี้ค่ะเกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะรุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าพวงมาลัยเท่มากคุณพี่นะคะเป็นพวงมาลัยทรงท้ายตัดแบบนี้นะคะทรง3ก้านท้ายตัดแอร์แบ็กมีมาให้และเรียบร้อยเบรกก็เป็นแบบ ABS นะคะพี่ๆขาพรมหลังคาลูกค้ายังไม่สปานะอาจจะมีคราบฝุ่นสกปรกบ้างนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานที่รุนแรงเลยแล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวม่านบังแดดที่ถุงพลาสติกนะอันนี้คือเป็นถุงศูนย์จากนิสสันเลยยังไม่มีการแกะใดๆค่ะน้องย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งนะราคาหน้าป้ายนะคะ309วันนี้ไม่ต้องเอาไปวันนี้เอาไปแค่ 289,000 บาทเท่านั้นและผ่อนเพียงแค่ประมาณ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะเลขไมล์เพียงแค่ 83,950 กิโลเมตรเท่านั้นเองเฉลี่ยต่อปีรถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆคุณพี่ขารถสวยจริงนะแล้วก็ภายในทุกอย่างเนี่ยเบื้องต้นก่อนล้างก่อนสปาถือว่าไม่น่าเกลียดเลยแต่เกดจะฟอกพรมพื้นพรมหลังคาฟอกตัวเบาะให้ใหม่นะคะตัวเบาะของเขาเนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะลายแบบว่าลายกราฟิกแบบนี้เนาะเป็นตัวเบาะ two-tone แบบนี้นะจ๊ะป้าลูกค้าขาเดี๋ยวน้องพาไปดูด้านหลังของตัวรถกันบ้างรุ่นนี้จะได้เป็นตัวรุ่นแฮชแบ็ก5ประตูประหยัดมากแล้วก็คงมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะนะคะกระจกทุกบานประตูทุกบานหน้าต่างนะคะยังคงได้เป็นตัวกระจกเดิมโรงงานตัวนี้เป็นตัวกระจกแบบไร้ฝ้าด้วยด้านหลังนะคะสามารถใช้ keyless ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ด้วยถือว่าแบบเนียบมากนะผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองตลอดสัญญาพี่ๆค่ะตัวเบาะแถวหลังของเขานะคะมีลักษณะที่แบบว่าหนามากหนาประมาณ1คืบมือเลยแล้วก็ตัวเบาะของเขาสามารถพับลงไปได้ด้วยจะมีสลักให้ดึงแล้วก็พับลงไปได้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะจะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะมากๆเดี๋ยวน้องให้ดูในส่วนตัวช่องเก็บอุปกรณ์ติดรถก่อนนี่นะคะอุปกรณ์ติดรถทุกอย่างนะคะอยู่ครบนะคะบล็อกถอดล้อแม่แรงยางอะไหล่นะคะซีลซอกนะคะรอยไม้กวาดหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆก็คือเดิมนะคะเดิมๆจากโรงงานเนี่ยไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกนะเดี๋ยวเกรดเข้าคิวสปาต่อให้ใครสนใจ Nissan Note อยากไปใช้งานนะคะลูกค้าขาบอกเลยว่าวันนี้ผ่อน 5,000 แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้นะคะรถของเรารับประกันโครงสร้างรถยนต์ทุกคันนะคะคุณพี่ขาด้านจากประตูซ้ายขวาอย่างที่น้องแจ้งสามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้นะคะมาเดี๋ยวเก็บพาชมในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์ฝั่งขวามือ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับจะมีสติกเกอร์บอกลมยางให้นะคะและขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์คซ้ายขวาเหมือนกันเลยค่ะในส่วนตัวรอยเม็ดอาร์คเนอะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุหัวน็อตไม่มีการไขใดๆนะคะแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้านะแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ค่ะแล้วก็กระจกมองข้างนะคะจะสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะและพี่ๆท่านใดนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะอยากได้โปรโมชั่นสำหรับตัว Nissan Note ปี 2020 นะคะราคาส่วนลดโปรโมชั่น 20,000 บาทจากราคาหน้าป้าย 309 เอาไปแค่ 289,000 บาทเท่านั้นค่ะใครสนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะที่ 063-506-4777 ค่ะถ้าเกิดเป็นทาง LINE @Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะพี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ